สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาทำความรู้จักนะครับ DevOps กันต่อนะครับ DevOps นะครับหรือว่า Cycle ของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่ง นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับที่คล้ายๆกับเลข แปด ตรงนี้ก็จะเป็น Cycle ของการพัฒนาซอฟต์แวร์ โดยที่จะเริ่มต้นจากการวางแผนในการพัฒนานะครับหรือว่าการ plan นะครับ ลูกศรก็ชี้ต่อมาที่ในส่วนของโค้ดนะครับ แล้วก็ชี้มาในส่วนของการ build นะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของการ test หรือว่าการทดสอบนะครับ ทดสอบเสร็จแล้วผ่านหมดแล้วก็ทำการ release นะครับ release เวอร์ชันต่างๆออกมาแล้วก็ทำการ deploy นะครับ deploy ลงไปที่ production นะครับว่าซอฟต์แวร์ต่างๆ นั้นทำงานได้ แล้วก็มาถึงในส่วนของการ monitor นะครับ หรือว่าการ ตรวจสอบการเฝ้าติดตามว่าซอฟต์แวร์ หรือว่าผลิตภัณฑ์บริการต่างๆ นั้นสามารถที่จะทำงานได้ดีหรือไม่ หรือถ้าต้องมีการแก้ไข นะครับ ก็จะกลับไปสู่ในเรื่องของการวางแผนเพื่อที่จะ พัฒนาแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ แล้วก็ไปสู่ในส่วนของการ code build นะครับ ซึ่งก็จะเป็น cycle ของการพัฒนาซอฟต์แวร์นั่นเอง ซึ่งในแต่ละส่วนครับก็จะมีนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็มีเส้นชี้ออกมานี่ก็คือ ตัว Product หรือว่าซอฟต์แวร์ที่จะนำมาช่วยในการพัฒนานะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของการโค้ดก็จะมี ตัว Product อย่าง Jira นะครับ มาช่วยในการ สร้างให้ทีมงานนั้นทำงานร่วมกันนะครับ มีการติดตามนะครับ โครงการของการพัฒนาต่างๆ หรือว่าสามารถที่จะใช้ในการติดตามในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ทีมนั้นเข้าไปช่วยกันแก้ไขหรือว่ากำหนดให้ใครเป็นผู้ที่ดำเนินการต่อนะครับ มีในส่วนของ Git นะครับ ใช้สำหรับการ Release หรือว่าการ อัปโหลดตัวซอฟต์แวร์นะครับ ขึ้นไปเก็บร่วมกันเป็นทีมนะครับ เพื่อที่จะให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะมีซอฟต์แวร์หรือผลิตภัณฑ์อย่างอื่นมาช่วยในการ อยู่ในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้น ในส่วนของการ build ก็จะมี Maven หรือว่า เอส บี ที เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ build นะครับ การ test ก็จะมี เอส อี หรือว่า Selenium นะครับ มี JUnit ที่ใช้สำหรับให้ ออกแบบการ test ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบมากยิ่งขึ้น การ Release ก็จะมีเครื่องมืออย่างพวก Jenkins นะครับ หรือว่า CodeShip มาช่วยนะครับ การ Deploy อาจจะใช้ในส่วนของ Docker หรือว่า เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างเบื้องต้น การ Operate ก็อาจจะมี Kubernetes หรือว่า ตัวอื่นเข้ามาช่วยในการ Operate นะครับ แล้วก็การ Monitor อาจจะเป็น Nagios นะครับ หรือว่า Splunk นะครับ มาช่วยในการมอนิเตอร์เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือวัฏจักรในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ในรูปแบบของ DevOps ซึ่ง DevOps นะครับก็เป็นโมเดลที่จะช่วยทีมพัฒนา แล้วก็ทีมปฏิบัติการสามารถที่จะร่วมมือในการทำงานกันนะครับ โดยที่จะเปลี่ยนแปลงการทำงานจากรูปแบบเดิม ซึ่งอาจจะต่างคนต่างทำนะครับ ทั้งสองทีมก็จะจับมือทำงานเป็นทีมเดียวกัน โดยที่ก็จะมีวิศวกรที่จะทำงานตลอดการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตั้งแต่การเริ่มพัฒนาทดสอบไปจนถึงการปรับใช้และการปฏิบัติงานนะครับ ช่วยกันรับผิดชอบแล้วก็ประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หรือว่าซอฟต์แวร์หรือว่าแอปพลิเคชันนะครับ นี่ก็คือ DevOps ซึ่งทีมต่างๆก็จะใช้ข้อปฏิบัติเหล่านี้ในการที่จะร่วมกันนะครับทำงานเพื่อที่จะให้การทำงานนั้นรวดมากยิ่งขึ้น รวมทั้งทำงานแยกในส่วนของการทำงานได้อย่างอิสระ แล้วก็เอามารวมกันในการที่จะให้แอปพลิเคชันนั้นทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คือการทำงานของ DevOps เบื้องต้นสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ